พันบ้านหนองฮีมาวันนี้มาสี่คนเลยนะ
อ๋อพี่พี่พี่เคยฟังอยู่
อ่านี่ใช่ไหม
แนะนำตัวแนะนำตัว
ได้ได้ไหมเนี่ย
เป็นแนะนำตัว
ได้ได้
แนะนำตัวพวกเรา
ได้เยอะแหละ
พูดพูดไทยพูด
อันนี้จะสารพันอะไร
ได้ครับได้
ตามจริงที่เขาได้ยินกันคือสารพันบ้านหนองฮีแต่ออฟฟิศสิงห์มิวสิกเราอยู่บ้านนนทัน
อ่าอยู่บ้านนนทันใช่
เราก็สารพันบ้านนนทัน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่เป็นคนแรก
อ่ะ
ลองไหม
เดี๋ยวลองลองก่อน สารพันบ้านนนทันมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนสารพันบ้านนนทันมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คน
คนที่หนึ่งชื่อสมปอง
คนที่สองชื่อโชคงาม
คนที่สามชื่อสมศรี
มาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คน
นะ
คนที่หนึ่งอยู่ระยอง
คนที่สองอยู่สารคาม
คนที่สามอยู่กาบีมา
เมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คน
คนที่หนึ่งมากินแจ่วบอง
คนที่สองมักกินข้าวหลาม
คนที่สามมากินข้าวจีมา
เมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คน
คนที่หนึ่ง
โอ้ยเฮ้ย ไอ้กูร้องน้ำเนี่ยเป็นยังไง
เอาหอดทอนรองคือบ่ร้อง
เออ
ก็ว่าสิร้องอยู่ก็พักกันขึ้นเบิด
ผมว่า
เอาเอาเคยฟังอยู่บ่จะได้เดี๋ยวนี้เคยฟังอยู่ดิ
เคยแล้วเนาะ
สารพัดนี่วะ
ได้แล้วเนาะโอ้ยก็ขึ้นเวทีแรกก็ให้ร้องน้ำแม่เนาะ
เออแม่นแม่นให้เอ้า
เอางี้ไปแบบเอาแบบไวพิบใครไวพิบมันเลย
อ่ะ
อ่ะ
มึงได้บ่
ได้
เอาไปไวมันเด้อ
เอาก็ร้องเบิ่งได้ไหมฮะ
อ่าเราเบิ่งเนาะ
เอาขี้สูงกว่านี้ได้บ่ มันต่ำกว่ากู
ติ สารพั
สารพันอันเก่าได้มัน
สารพันสารพันบ้านนนทัน
เอาเอาเอาขี้ไหมสัน
สารพัน
บ้านโนนทันมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนสารพันบ้านโนนทันมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คนมาเมื่อนี้แล้วก็มาสี่คน
ว่า
คนที่หนึ่งรอบักคักเป็นตาหักนั่นก็คือเตเอง
คนที่สองลองเพลงเก่งดีดกีตาร์เก่งก็ก็คือออฟนี่
คนที่สามตูดำดำและห่ำดำและกะตูดดำ
คนที่สีจังไรอัปปีผู้ให้ปันนี้กะกูนี่ล่ะ
เฮ้ย
มันเป็น
คือบนบนไอ้
มันก็เป็นแปลกๆก็มัว
ช่วง